ครับสวัสดีพี่น้องมิตรแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักทุกท่านพบกันอีกครั้งหนึ่งกับทีมงานการแสดงด้านหน้าเวที บี เจ Biker วันนี้เราอยู่กันที่เขื่อนลำปาวนะครับ ตอนนี้เรากำลังล่องเรือ อยู่ใน อ่างเก็บน้ำเขื่อนลำปาวว้าว ซึ่ง โอ้ คนข้างหลังนี่คือ ท่าน ไกด์นำทางนะครับที่พาเรามานั่งเรือ เขาดูแล อยู่ที่บริเวณใกล้ๆสะพานเทพสุดานะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็น ฝั่งอำเภอสาสขันนะฮะ ฝั่งทางด้านนี้ก็เป็นอำเภอหนองกรุงศรีตอนนี้ตะวันกำลังจะตกดินกำลังสวยงามมากเลยนะครับเชื่อว่าหลายท่านหลายคนที่เป็น biker ก็คงจะเคย จะเคยมานะ มาชมบรรยากาศของเขื่อนลำปาว
อาจิพา
มาขับรถผ่านสะพานเทพสุดา
พาลอดใต้สะพานเนี่ยป่ะ
เดี๋ยวตอนนี้เขาบอกว่าเขาจะพาเรา นั่งเรือลอดสะพานเทพสุดา ซึ่งเป็นสะพานข้ามเขื่อนที่ ยาวมากนะครับ น่าจะหลายกิโลอยู่นะ แล้วก็
สองร้อยสิบ
สองจุดสี่ กิโลอ่า สองจุดสี่ กิโลนะครับก็หลายท่านหลายคนที่เป็น biker คิดว่าก็คงจะเคยเคยผ่านมาเพราะว่าที่โซนพื้นที่ตรงนี้ของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเป็น พื้นที่ของการท่องเที่ยวนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งทางด้าน ภูกุ้มข้าวภูสิงห์พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์พิพิธภัณฑ์สิรินธร มี โอ้หลายอย่างมากเลยนะครับฝั่งโซนนี้นะครับด้านหน้า ตรงนั้นคือสะพานเทพสุดานะครับ ตอนนี้เรากำลังจะล่องเรือไปที่ลอดใต้สะพาน มี โอกาสไม่มากนะครับที่จะได้นั่งเรือบนชมวิวบนเขื่อนลำปาว แล้วก็ล่องเรือ แบบอิสระคือไปที่ไหนก็ได้นะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับก็จะมีร้านอาหารมีแพ
ฟังนี้มีตลาดสดเด้อ
แพสำหรับอาหารตรงไหนเนี่ย
มีตลาดสด
ฝั่งทางด้านอำเภอหนองกรุงศรีก็จะมีตลาดสดด้วยนะครับมีเขาเรียกว่าตลาดนัดใช่ไหม
ตลาดแรง ฟังสอมหาลาภ
วันนี้ บี เจ Biker เราไม่ได้นั่งมอเตอร์ไซค์นะครับเรานั่งเรือเดี๋ยวเราจะไปทำความรู้จักกับเรือสักหน่อยว่า เรือที่เรานั่งเป็นเครื่องยนต์
อย่าไปย่างตลาดเพราะแค่สีวนไปเรื่อยๆ
ยี่ห้ออะไรชนิดอะไรวนไปเรื่อยๆ เครื่องเครื่องเรือที่ใส่เนี่ยเป็นเครื่องเอียง
อ่าฮอนด้า
ฮอนด้า
ฮอนด้าเก้าแรง
เก่าแรงมาก
อืม
ถ้าต่ำก็นี่เลย
ต่ำก็นี่ก็หกจุดห้าแต่ว่าบ่ค่อยใช้กันเพราะว่ามันบ่ balance กับเรือ
บอกว่าลานคือมันหน่อยโพด
มันน้อยโพด
อ๋อ เครื่องฮอนด้า สองจังหวะ
อ่าสี่จังหวะ
สี่จังหวะอ๋อ หางนี่มีสเปกบ่หาง
หางมันเป็นหางมาตรฐาน
บ่มีความยาวบ่ว่าความยาวตอนนั้นตอนนี้
อ่า บอมันเป็นหางมาตรฐานที่ใส่น้ำแบบเรือ น้ำเกลือนเรือหางยาว แต่ว่ามันจะมีเป็นหางสปอร์ตกับหางมาตรฐานนี่คือหางมาตรฐานกับหางสปอร์ตเป็นหางเรือเรือสำหรับแข่ง
อ๋อ อ๋อแล้วไอ้ใบพัดเดี๋ยวบัดนี้กว้างๆของใบพัด
ใบพัดนี่อันนี้เก้านิ้ว
เก้านิ้ว
เพราะว่ามัน balance กับเครื่องเรือเก้านะ
อ๋อ
คันพวกเครื่องหกนี่ก็สิใส่แค่เจ็ดบ่เกินนี่เพราะว่าแรงเรือมันบ่ถึง คัน
อ๋อ
มันใหญ่ไปแรงเรือก็บ่ถึงคันน้อยไป มันก็สิรอบฟรีมันหลายเกินไป
อ๋อ ต้อง บอกง่ายๆต้อง set up ให้มันเข้ากัน
อ่าเซ็ต ให้มันได้ปกติเพราะว่า
อ่า
ยามเจอคลื่นยามหน้าฝนมันดี
อ่า
มันจังได้ให้ท่านคลื่นนะให้หนีเขาฟังท่านนะ
อ๋อ
กันเครื่องนอกอะไรมันก็เอาเรือมาอยู่
อ่า อันนั้นเด็ดประเด็นว่าพูดพูดนั่นเด็ จริงๆเขาก็เฮ็ดได้คือกันแมันบ่
ไอ้ขันเขาอยากขึ้นยืนกัน
อ๋อ
อยากไปนั่งเครื่องวะ
เนี่ย
อยากถ่ายว่าถ่ายรูปว่านั่งเครื่องวะ
โอ้ยบ่ดอก
นี่ไปเทียบให้
<laughs> ทั้งทั้งเทียบได้บ่เทียบได้บ่
เทียบได้
เอาลอง
แต่ว่ามันบ่มีหมองให้จับ
โอ้มันขึ้นบ่ได้ดอกบ่ต้องเทียบดอก
ขึ้นขึ้นได้แต่ว่าบ่อยากให้ขึ้นดอก
อ๋อบ่ต้องขึ้นดอก
การขึ้นต้องไปขึ้นอะไรพวกต่ำๆพุ่นพวกข้างล่าง
อ๋อ
อันนี้มันสูงเกินไป
โอ้ ตอนนี้เราถึงตอม่อสะพาน สวยงามมาก วู้ อธิษฐานเอาเด้อลอดทองสะพาน
รอดใส่สะพานอธิษฐานเอาเด้อ เนี่ย ตะกี้มันเป็นเรือขามเห็นป่ะ
อ่ะ
นี่เรือลำไม่ไงเนี่ยแค่ลำไม่ไงเนี่ย
อ๋อเป็น เป็น เมื่อก่อนเป็นแพขนานยนต์เออ
เออตะกี้มันแค่ที่ใส่แต่ว่าเพิ่นโตโตลำมันโตเป็นเรืออยู่เครื่องพุ่น
อ๋อโน่นโน่นโน่นอ๋อ
กลายเป็นสุสานไปแล้ว
เมื่อก่อนต้องเอาลำนั่นมาเทียบกับลำนี้
อ่ามาเทียบลำนี้แต่ว่าตอนนี้เขาเจ้าลือเครื่องลือยังมาแล้วเรือแต่เศษเหล็ก
อ่า อ่า อ่า
มองไม่ไปซื้อเหล็กไปขาย
ตรงนี้ก็เป็นร้านอาหารไปโดยปริยาย
เลิกกลายเป็นร้านอาหารไปแล้ว ยามแรงมันสิมาฮอดพี่ก็มองดินน่ะ
เนี่ย
เนี่ยมันสิมาฮอดพี่ละ
อ๋อนี่เนินดิน
อันแรงแรงฮอดพี่เลยเด้อ
อ๋อ
เนี่ยหญ้าหญ้ามันบ่เลิกแค่บ่บ่บ่จมเนี่ยน่ะบ่บ่ท่วมหัวได้เนี่ย
อ๋อ อ๋อบ่
เออบ่ท่วมหัวได้แถวเนี่ย
บ่มีต่อบ่อันนี้โฟมหยังเนี่ย
อ่าเฮ็ดอ่าลักด่างก็เจ้า
อ๋อ โอ้ตรงนี้คือเป็นช่วงฤดูกาลที่มีน้ำน้ำค่อนข้างเยอะนะ ก็ ถ้าเป็นช่วงที่ไม่ค่อยมีน้ำเยอะก็ตรงนี้จะนั่งได้เป็นพื้นหญ้าพื้นดิน นี่คือ
มันล่องขึ้นไปได้ฮอดไอ้น้องบัวซุ่มมันเด้อ
บรรยากาศ
ถ้าได้หลอดมัน อันอยากล่องอ่ะ
ตอนนี้มันบ่ถ้าฤดูกาลอื่นเดี๋ยวลองได้บ่
อ่าช่วงนี้เธอว่า หน้าหนาวเป็นฤดูกาลท่องเที่ยว
อ๋อ หมายถึงว่าถ้าเป็นถ้าบ่แม่นช่วงน้ำหลายๆล่องไปฮอดบ่ฮอด
ฮอดคือกันแต่ว่ามันอันตราย
อ๋อ อ๋อ
อันหนาฝนนี่บ่อยากให้ล่องเพราะว่า
ต่อจังซี่
มันบ่รู้ว่าฝนมันสิมาย่ำไหนพายุสิเข้าย่ำไหนสินะ
อ๋อ อ่า
นี่คือหนาหนาวกับหนาแล้งล่องได้เลย ถ้าขันอยากล่องอีหลีเห็นว่าแค่อยู่ฟังปวด
อ๋อ
ผ้าล่องเล่นได้
อ่า อ๋อ
ดังไฟทั้งหันย่างปลากินเราทั้งหันได้ปกติ เฮ็ดประจำ
โอเคครับสำหรับท่านใดที่ติดตาม BJ Biker อยู่นะครับในช่วงนี้ก็ขออนุญาตบอกเลยว่าไม่ได้ไม่ค่อยได้ขับมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็ มีภารกิจเยอะแล้วก็ช่วงนี้ก็ เมื่อวานเป็นวันพ่อไง วันนี้ก็เลยพ่อพาพ่อมาเที่ยวเขื่อนลำปาวแต่พ่อไม่ได้มานั่งเรือด้วย ก็เลย ได้มีโอกาสนะครับมาเจอเพื่อนที่ เขามาประกอบอาชีพอยู่ที่บริเวณริมเขื่อนลำปาวพอดีก็ มา พานั่งเรือเที่ยวชมบรรยากาศสวยๆนะครับ เดี๋ยวกลับไปมีโอกาสได้ขับขี่ Benelli TRK ห้าศูนย์สอง เอ็กซ์ ก็จะ ได้มีการรีวิวเข้าสู่โหมดในเรื่องของการขับขี่ มอเตอร์ไซค์กันอีกทีวันนี้ก็ชมบรรยากาศสวยๆของเขื่อนลำปาวจังหวัดกาฬสินธุ์ไปก่อนเผื่อมี biker ท่านใดที่ อยากจะ อาศัยเส้นทาง หรืออยากจะใช้เส้นทางของจังหวัดกาฬสินธุ์ผ่านจังหวัดกาฬสินธุ์ไปชมบรรยากาศต่างๆ ก็ แวะได้นะครับที่นี่เขื่อนลำปาวจังหวัดกาฬสินธุ์นั่นเห็นไหมเขากำลังเฮฮาปาร์ตี้กันอยู่อันนี้เป็นแพที่เขาใช้
มีแค่ลอง
เป็นร้านอาหารเป็นให้เช่าอ่าเป็นท่องเที่ยวจัดงานจัดปาร์ตี้จัดเลี้ยงนะครับเนี่ย
ท่องเที่ยวจัดงานทุกอย่าง
ด้านบนกำลังร้องคาราโอเกะ อ่า นี่ครับ
แม่ผู้สาว
นี่หอดผู้สาวเว้ย เออผู้สาวมาหลายแล้ววะเนี่ย ตรงนั้นก็ใช่
ด้วยกัน
อ่า อ้าวสวัสดีครับโอ้
กลับมา
ไปจังได
จอด จอดมา
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ย
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เจียวจ้าเนี่ย ลองมาเอาหยัง
อัน
ว่ากินเหล้านี่อยู่เอาหยัง
ผมนี่มีอยู่ทางในนี่ครับ
เนี่ย
ขออนุญาตชนแก้วนะครับ
เราหาบ่ได้เลย
ขออนุญาตชนแก้วนะ
ยังอ่ะไม่ยังล่ะ
ผมน้ำแดงครับ
โอ้
ผมดูแลสุขภาพคุณมีทั้งใบล่ะ ครับ
โอ้ยไอ้กินนี่ตัว
เอา
อ่า
โอ้ สุดยอดเลย
ครับครับครับ
ยังไงยังมีบุญในพ่อพ่อกัน
เจ๊ ไม่โลกมันกลมเนาะ
ครับผมครับ
เอาบ่บ่ขึ้นจังน้อยบ่ได้ไหน
โอ้โหโอ้ยังยังครับ
เจ๊มาสองก้อน
มีการส่งเสบียงน้ำแข็งพร้อม ไปไปไปบรรยายน้ำกัน ส่วนกินข้าวเที่ยงเราก็บ่กิน เราต้องเมื่อกินข้าวบ้าน
เว้ย
โอ้มันแมนบ่ดอกก็บ่หอดเพื่อน
ครับ
โตยาว
บ่หอดเพื่อนเด้
ไอ้วันนี้ไม่กินบ้านกินอยู่หมู่อื่น
พอดีล่องเรือมาก็มาเจอคนรู้จักพอดีอยู่บนแพ ก็เลยแวะทักทายนะอ๋อ ตรงบรรยากาศข้างหน้านะครับก็จะเป็นเกาะ กลาง กลางเขื่อนลำปาว คือก่อนหน้านี้ที่ผมเคยมาเนี่ยมันจะกว้างมากเลยนะ แต่ตอนนี้มันจะเหลือแคบๆแต่มันก็ยังมีต้นไม้พอให้เห็นอยู่ว่าเป็นข้างตรงนั้นนะคือเกาะกลางน้ำ
เนี่ยมันยังอยู่ใต้น้ำอยู่ได้เนี่ย
โอ้อุดมสมบูรณ์
โดดลงไปท่วมหัวปัดไปเลยเนี่ย
อ๋อ แล้วเราก็จะเดินทางกลับกัน โอ้มีป่า สุดยอดของความสวยงามขนาดนี้ถ้า ท่านใดที่เคยไปเมืองนอกนะช่วยช่วยเปรียบเทียบให้ผมฟังหน่อยว่า มันเหมือนประเทศอะไรของ ของโลก ความสวยงามนี่มันเหมือนเราอยู่ประเทศอะไรของโลกช่วย ช่วยเล่าให้ผมฟังหน่อยนะครับท่านใดที่เคยไปเมืองนอกนะ โอเคเรามาถึงฝั่งแล้วนะครับสำหรับท่านใดที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราอย่าลืมกดติดตาม BJ Biker ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ